สวัสดีครับ ผมเกรียงไกรศิรินะครับ ผู้อำนวยการโรงเรียนศรีเนห์รูนะครับ โรงเรียนเราตั้งอยู่หมู่ที่ 4 หมู่บ้านขุนช่างเคี่ยน ตำบลช้างเผือก อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ อยู่ในเขตพื้นที่การศึกษาเชียงใหม่เขต 1 นะครับ สำหรับข้าราชการครูเรามีทั้งหมดอยู่ 10 ท่าน มีครูธุรการ 1 นักการภารโรง 1 ครูพี่เลี้ยงเด็กพิการ 1 แล้วก็ครูวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์อีก 1 ท่านนะครับ นักเรียนเราเป็นนักเรียนชนเขาเผ่าม้ง 100% โรงเรียนตั้งอยู่ในพื้นที่สูงนะครับ ก็เป็นโรงเรียนนำร่องพื้นที่นวัตกรรมทางการศึกษานะครับ ครับ สำหรับบริบทของชุมชนนะครับ ในชุมชนขุนช่างเคี่ยนเนี่ยนะครับ เป็นชุมชนเป็นชาวเขาเผ่าม้ง ส่วนใหญ่ในชุมชนนะครับ ก็จะประกอบอาชีพเกี่ยวกับการปลูกกาแฟ แล้วก็ปลูกพืชผลทางการเกษตรนะครับ เมื่อหมดฤดูผลผลิตทางการเกษตรแล้วนะครับ ชุมชนก็จะมาทำเกี่ยวกับหัตถกรรมฝีมือ เกี่ยวกับผ้าปักลายม้ง ซึ่งในพื้นที่ของขุนช่างเคี่ยนนี่นะครับ เป็นพื้นที่ที่เขาทำเกี่ยวกับการปักผ้า เกี่ยวกับผ้าใยกัญชงนะครับ จะเห็นได้ว่านะครับ ชุมชนมีความพร้อมในเรื่องการเรียนรู้นะครับ โรงเรียนศรีเนห์รูนะครับ จึงเห็นความสำคัญในการนำเอาอัตลักษณ์ของชุมชนนะครับ ในท้องถิ่น มาเป็นฐานการเล่าเรื่องราวสู่การพัฒนาทักษะอาชีพนะครับ ซึ่งประกอบด้วยอยู่ 3 ฐาน คือ
จากกระแสพระราชดำรัสในการปลูกต้นกาแฟในวันนั้น ส่งผลให้ชาวเขาชาติพันธุ์ม้ง หมู่บ้านขุนช่างเคี่ยน ได้มีอาชีพในการปลูกกาแฟ จนกลายเป็นแหล่งเรียนรู้สำคัญในการพัฒนาต่อยอดเพื่อบูรณาการความรู้สู่ห้องเรียน และสามารถต่อยอดทักษะอาชีพให้แก่นักเรียนโรงเรียนศรีเนห์รูได้จนถึงปัจจุบัน
และนี่คือฐานการเรียนรู้กาแฟดีที่ศรีเนห์รูของโรงเรียนศรีเนห์รู
ฐานกาแฟดีที่ศรีเนห์รู เป็นฐานการเรียนรู้เพื่อฝึกทักษะอาชีพให้นักเรียนสามารถเป็นผู้ประกอบการได้อย่างมีคุณภาพ ตั้งแต่กระบวนการปลูกกาแฟ การดูแลเมล็ดพันธุ์กาแฟจนถึงกระบวนการแปรรูปผลิตภัณฑ์กาแฟคัด คั่ว และชง เพื่อเป็นพื้นฐานให้นักเรียนโรงเรียนศรีเนรูสามารถนำเอาทักษะในการเป็นผู้ประกอบการเกี่ยวกับร้านกาแฟไปต่อยอดสู่การประกอบอาชีพอื่นๆในอนาคต กว่า 50 ปีที่ชาวเขาชาติพันธุ์ม้งได้เข้ามาตั้งรกรากอยู่บริเวณหมู่บ้านขุนช่างเคียนในปัจจุบัน และประกอบอาชีพเกษตรกรรมเป็นอาชีพหลักในการเลี้ยงครอบครัว แต่ปัจจุบันมีปัญหาใช้สารเคมีในการเพาะปลูกอย่างแพร่หลาย ทำให้โรงเรียนศรีเนรูเห็นความสำคัญเพื่อหาแนวทางในการแก้ปัญหาเหล่านี้ โดยการออกแบบกิจการธนาคารใบไม้ กิจกรรมที่ใช้สิ่งที่มีอยู่แล้วในชุมชนนำมาสร้างและผลิตเป็นผลิตภัณฑ์เพื่อช่วยในการดูแลรักษาและเป็นการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านขุนช่างเคียน
และนี่คือฐานการเรียนรู้เกษตรพอเพียงเลี้ยงชีพได้ของโรงเรียนศรีเนรูค่ะ
โดยฐานนี้นักเรียนจะได้เรียนรู้การทำปุ๋ยอินทรีย์ผ่านกิจกรรมธนาคารใบไม้ โดยใช้ใบไม้ที่มีอยู่มากมายนำมาผ่านกระบวนการต่างๆ เพื่อให้ได้ปุ๋ยอินทรีย์ที่มีประสิทธิภาพและให้ผู้เรียนได้นำปุ๋ยอินทรีย์มาดูแลพืชผลทางการเกษตร เพื่อสร้างผลิตผลทางการเกษตรที่สะอาดปลอดภัย เพื่อหวังว่าวันหนึ่งนักเรียนจะเป็นเกษตรกรรุ่นใหม่ที่นำเอาความรู้ความสามารถจากฐานการเรียนรู้เกษตรพอเพียงเลี้ยงชีพได้ไปปรับใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพต่อไป เมื่อหมดฤดูกาลเก็บเกี่ยวพืชผลทางการเกษตร ชาวเขาชาติพันธุ์ม้งก็จะมีหัตถกรรมที่เป็นอัตลักษณ์เฉพาะตน ซึ่งถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นอย่างประณีตและสวยงาม นั่นคือหัตถกรรมผ้าปักม้ง
และนี่คือฐานการเรียนรู้ เส้นสายลายศิลป์ถิ่นหัตถกรรมผ้าปากม้ง โรงเรียนศรีเนรูค่ะ
ในฐานการเรียนรู้นี้ นักเรียนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับหัตถกรรมผ้าปักม้ง ที่มีลายเอกลักษณ์เฉพาะตัว และได้ฝึกปฏิบัติจริง ในการปักผ้าลายม้ง ออกแบบผลิตภัณฑ์ เพื่อเป็นทักษะสำคัญในการต่อยอดสู่การประกอบอาชีพในอนาคต ให้นักเรียนเห็นระบบการทำงานและการออกแบบผลิตภัณฑ์ต่างๆ ผ่านลายเอกลักษณ์ที่มีอยู่ในท้องถิ่น สามารถเผยแพร่ออกสู่ตลาดจากการฝึกปฏิบัติจริง โดยมีการตั้งร้านเพื่อขายผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับผ้าปักม้งภายในบริเวณโรงเรียนศรีเนรูอีกด้วย ทั้งนี้บริเวณหมู่บ้านขุนช่างเคียนยังได้มีการปลูกต้นกัญชง อันเป็นวัตถุดิบสำคัญในการผลิตผ้าใยกัญชง และทอขายเป็นอุตสาหกรรมในครัวเรือนออกสู่ตลาดอีกด้วย ซึ่งนักเรียนจะได้เห็นขั้นตอนในการผลิตจากกลุ่มวิสาหกิจชุมชนหมู่บ้านขุนช่างเคียน ในการฝึกการทอผ้าใยกัญชง และการต่อยอดเพื่อเพิ่มมูลค่าของผ้าใยกัญชงอีกด้วย
เพราะการสอนทักษะอาชีพจะเป็นการเตรียมความพร้อม ฝึกฝนจนเชี่ยวชาญ ก่อนเข้าสู่ตลาดแรงงานในอนาคตอย่างมีประสิทธิภาพของนักเรียนโรงเรียนศรีเนรูครับผม